พระเจ้าเป็นอะไรสำหรับคุณ สำหรับผมพระเจ้าเป็นทุกอย่างครับ เป็นแสงสว่าง เป็นพระผู้ช่วยให้รอดครับ
พระเจ้าเป็นความรักค่ะ
พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐครับ
พระเจ้าเป็นความรักและเป็นความวางใจของพวกเราทุกคนค่ะ
พระเจ้าเป็นความหวังใจค่ะ
พระเจ้าเป็นพระผู้เลี้ยงค่ะ
เจ้าเป็นความแสนดีและความอบอุ่นใจครับ
พระเจ้าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ค่ะ
พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างครับ
เป็นป๊าป๊าที่น่ารักค่ะ
เป็นความรักก็เป็นคุณพ่อครับ
เป็นที่ปรึกษาเวลามีปัญหาครับ
เป็นพระบิดาครับ
พระเจ้าเป็นทุกอย่างค่ะ เป็นความหวัง เป็นพระผู้ช่วย เป็นความรักค่ะ
พระเจ้าเป็นชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าเป็นทุกสิ่งครับผม เป็นพระผู้ช่วยครับผม
พระเจ้าเป็นผู้ให้ครับ แล้วก็เป็นของขวัญสำหรับทุกอย่างของผมเลยครับ
พระเจ้าเป็นความหวังเป็นความรักและเป็นทุกอย่างในชีวิตครับ